โว้ตัวบักใหญ่เลยร้อยยี่สิบครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับผม
มาเอาโรดเด้อร้อยยี่สิบสวัสดีครับ เช้านี้ครับพามาเบิงการสูบสระนะ ข้าวฟ่างมาพาไปชมหน่อย สวัสดีข้าวฟ่างก่อน
สวัสดีค่ะ
เออกับน้ำเพชร
น้ำเพชร
น้ำเพชรจะมาดูปลา ขอปลาไปต้มกินเหมือนกันนะ โอ้ย บกแล้วบ่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสูบแต่ย่ามไหนล่ะ
แต่ที่หาพุ่นละค่ะ
โอ้ตีหาน้ำไหลบ่
น้ำไหลค่ะน้ำลึกบ่กะไง
โอ้บ่บกไง
มันออกไปมันบ่น
คุณ
บ่นอยู่ใสพุ่นเอาแพ้ตรงอยู่
อืมแต่
อยู่แต่วันนี้ปลาขะแยง
บ่ท่านได้กินเลยเนาะ
บ่จ้ะ
โอ้ มาจากไสกันนี่
โอ้ยเบิ่นว่าราศีเฮานี่ล่ะ
บ่โอ้นี่เพิ่นรับเหมา
ไผมีบ่สนใจทักมาโลด
เออไผมีบ่บอกเพิ่นเด้อ บ่บ่มีน้ำมีปลาเด้บ่เป็นบ่ซื้อ
เราสิพาไปรับชมตรงนั้น
เออพาไปรับชม
จ้า
อ่าคุณแม่หยังก่อบอกเพิ่น
โอ้ยคุณคุณพ่อไหคุณ
พ่อไห
สุบัน
เบอร์โทรเบอร์โทรบอกเพิ่นที่ล่ะ
จำบ่ได้
เอา เบอร์โทรจำบ่ได้เด้อบาดนี้
เอาแกซื้อปลาเพิ่นไปซื้อปลาอยู่
อ๋อ
เพิ่นไปซื้อน้อง
ข้าวฟ่างคนสวย โอ้
มันต้องตามการความช่วยเหลือ
เหรอ โอ้ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งการสูบปลา โอ้เข่าแถวแล้วพุ่นแล้วนี่เจ้าสิสูบแล้วน้ำไหลตัวนี้ ฮะ น้ำไหลเนาะ สวัสดีครับ โอ้น้ำไหลตัว อีกจักโดนไปไหนจังสิสูบเบิด
พอเคยชั่วโมงเหรอครับ
โอ้พอดีละเข่าแถวแล้วพอดีสิมาถ่ายต่อ เออแมน แมนมาเบิ่งตอนตอนสูบน้ำจังหน่อย แล้วก็อุปกรณ์เนาะ พร้อม อันนี้ใส่ปลาเลย แยกแยกแต่ละชนิดได้บ่ นี่นี่โอ้ โอ้ปลาคอน้อยปลาคอใหญ่ปลาดุกนี่ ปลาเข็งปลา ขาวปลาหยังแน่แยกออกเนาะ โอ้ สายใหญ่เติบเนาะ เป็นตาปลาหลายบ่ บ่ท่านหู้ <laughs> เออสิได้กำไรหรือขาดทุนขาเบิ่งเนาะเหมาห้าร้อยเท่าไหร่แม่นบ่ บ่ นี่เราเหมาห้าร้อย <laughs> อ่าโถ เอาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมพอกันตอนจับเลยทีเดียวครับ เอาละโอ้มาเด้อกินข้าว เออมาเด้อกินข้าว <laughs> ซกเล็กตัวนี้เนาะ
แม่น
โอ้แซ่บแล้วนี่
ท่านบอก
ซื้อมาแต่มันขาม
เอาแต่นั่น
เอา เฮ็ดหยังล่ะยาย
นี่ก็แม่นมะขามค่ะ
ปลาได้ไหมบ่ขามมาได้ใส่
โอ้ย หมูมันเอามาให้
อุ้ย อ่าบ่ได้กินโดนอะไรนี่
เอายังว่ามือนั่น
หืม
คอยไปโรงพยาบาลศรีสะเกษนั่น วันนี้หมอเพิ่นให้คอยไปไปหาเพิ่นนอกค่ะไป นี่
เพิ่นมักในบ่ขาม
เพิ่นกินเออ
กินแล้วบำรุงฟัน
อ้าวว่า
เออ
คุณหมอกับกะยาเม็ดมะขามคือกันตัวนี่วะ
เออกันไปแช่น้ำไข่แน่มันจะสิยำได้
นั่นมันก็บ่แซ่บเนาะ
เออ
ว่าแล้วสีมึงก่อน
นั่นมันบ่แซ่บ
เอาซิมเบิ้ง เอาซิมได้บ่ขามเบิ้งมันสุกกันยัง เออ
บ่แซ่บน่ะมันบ่แซ่บ
โอ้ยกำลังหยาบอยู่
จิ้ม จิ้มปลาแดกเอา
อีกจักหน่อย
พวกมันเหลืองมันเหลือง
ปลาถั่วในบ่ขามพี่น้องเอ้ยฟิงไฟไปนำ
จักหน่อยอีกจักหน่อย
อากาศหนาว เออ
โอ้โหจะ
ครับหน่อยพร้อมได้หน่อยหน่อยโซ่ก่อนโซ่ สวัสดีครับ
กินให้คุณครูดูหน่อย
อ่าเอาหน่อยซิมได้บ่ขามไหมผู้เบิ่งเนี่ย
ให้ยายเบิ่งเถอะ
ก็ให้ยายเบิ่งยายเคยเห็นบ่น่ะ เอากิน
ชิมบ่
เอา
โอ้ยยายแก้วรู้ออกได้นั่นนะ
มันฮ้อน <laughs> จนเป็นเอาเม็ดฮ้อนมาให้เออ โอ้ยมันฮ้อนเอา
กระทะ
อืมโอ้
งอนอยู่ ทำอยู่
มันฮ้อนบ่
ดี
จะเป็นพรีเซนเตอร์เอา
อ่ะ
แม่
เอายำเบิ่งยาย
เป็นพรีเซนเตอร์
มันฮ้อนกัดกินกินทั้งเปลือกบ่หรือกินทั้ง
โอ้ยบ่กินกินละเนาะถ้าเปลือกมันก็บ่กินละเนาะค่ะ
บอกค่ะ <laughs> โอ้ยมันลูกอมคนจน
เออพี่พี่เซนเตอร์กินลูกอม
โอ้ยนั่น
คนจน นี่มันสิมี อ่าอาหารสารอาหารหลายทอนนี่บ่ นี่เม็ดเม็ดบอกขาม กินซ้ำได้ จับปลา
จับปลา
<laughs> มันหอนก็ว่าบอก
นี่
เออเอาละครับหลังจากกินได้บักขามขวดได้บักขามแล้ว สิพามาเบิ่งปลา น้ำใกล้สิบกกับตัวนี่ น้อย น้ำสิบกแล้วบ่ โอ้ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนเนาะเจ้าของสระ เพิ่นซื้อว่าไหนเนาะพ่อใหญ่ไหเนาะ สวัสดีครับ โอ้ สายสายตามมันเต้น นี่นี่เพิ่นเจ้าของจับ
มันมันเต้นครับมันสูตร
โอ้ว่าเต้นเนาะ
ครับมันสูตรมันเต้นอยู่หันมันสูตรเต้นอยู่
พูดนั่นน่ะ นี่ครับ
ครับ
จ้า เมาหลายปานไหนนี่
ร้านไว้เหมาบ่หลายครับ
ว่าอุ้ยตรงไง
ครับ
ไอ้มันไหน
พันกว่าบาทครับ
โอ้ มีปลาบ่ล่ะ
บ่ฮู้แหล้ว
<laughs> น้ำมันคืออันนั้นแท้
ให้มันบกก่อน
โอ้มาลุ้นกันได้นี่ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ
ครับ
อ่าเสี่ยงดวงคือกันเนาะ
ครับ
ปลาในน้ำเนาะเฮาบ่ฮู้ว่า มีหรือบ่มี
บ่ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่แล้ว
แต่ว่าปลาคอน้อยมีอะไรน่ะ
<laughs>
<laughs> อืม สดพูดพูดปลาสด โอ้ยมีบักเยอะเกิน
เอาไปฝาก
ปลาตองกายปลาตองกาย
อืม เอ้ยบักใหญ่มี
ปลาตองกาย
ผมไปท้องกายบอกมัน
ครับครับ
อ่า
แล้วเด็ก
นี่กำลัง ทอพญานาคครับโอ้สองเอ่อต่อได้เนาะ สาเลิกครับ
เลิกเลยเลิก
เลิกแห้ง ปลาดุก เนี่ย ปลาคอ กำลังออกจากตม ปลาที่อยู่ในขี้ตมพี่น้องคุณ ไปแล้ว กำลังลงสาครับกำลังพ่นเฮา
จำไม่ยากหรอก
ใส่ อ่าเกือบหนังเนาะ พุ่นจับแล้วบัดนี้ โอ้ ปลา นั่นในตัวใหญ่แล้วบัดพุ่น ไอ้ยา นั่นแหกหมานล่ะพี่น้องเอ้ย แหกหมานล่ะแต่ละตัวใหญ่มันน่ะ บนต้นมันต้นใหญ่ มันขึ้นมันขึ้นมาน้ำมันน่ะเนาะ ตาเนาะ
เป็นปลาขาว
โอ้ส้มปลาขาว
ขาวปลาเทียม
โอ้ปลาขาวปลาเสี่ยมขึ้นน้ำมันทอครับพี่น้อง โอ้พุ่นพุ่นพุ่น เอา เดี๋ยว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  เอาลงเอาลงบานเนี่ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพี่ เอาเบิ้งเบิ้งเขาจับปลาพี่น้อง ปลาสิอยู่ในขี้ตมเนาะ พุ่นโคโลอยู่ละ เฮ้ย ไอ้ยามันอยู่ในขี้ตมพี่น้อง พุ่น ใกล้สิบกละ เคลียร์ไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อย อ่านั่นนั่น โอ้ พูด ปลาคอ นั่นตัวนึงหน่อย พูดพูดโอ้ ว่านอยู่พุ่น พูดนะ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย จับปลาแล้วครับ จับปลาแล้วมาเบิ่งว่าสิได้ปลาคอใหญ่ปานใด พูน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 มาแล้วมาแล้ว
อาจารย์ดู
มาแล้วมาแล้ว
อาจารย์
โอ้ โอ้ปลาตองกาย โอ้ตัวใหญ่เลยพุ่นน่ะในมือเพิ่น โอ้ยยา โอ้สอนแล้วเลย เอาสิบอกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น อา สอนแล้วเลยครับพุ่นน่ะ พุ่นโตเบิ่มเทิมพุ่นน่ะ อยู่ในบวกนั่นน่ะ อยู่ในบวกลูกในบวก บวกข้างหน้านั่นน่ะ มองกันอยู่นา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 นั่นละมองนั่นละ นั่นละ เออได้ละ โอ้โหกำลังขึ้นบันพี่น้องเอ้ย โอ้หาเบอร์กัน บกแล้วครับน้ำบกแล้วบานเนี่ยโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สิหลายบ่ละบัน ปลาขาวขึ้นหลายแถวบันเนี่ย เหมาพันหนึ่ง จะได้กำไรหรือขาดทุน <laughs> มาลองเบิ่ง <laughs> เอา เนี่ย คุณพ่อเพิ่นกะกำลังลงสาครับพี่น้อง ได้เลิกงามย่ามดีล่ะ การหากสิหาเป็นนาไป กวดไปเรื่อยเคลียร์ไปเรื่อย ปุ่นแต่ว่าญี่ปุ่นมีอะไรละมองมันสิร่วมอยู่หันล่ะ ปลาได้กี่ตมเนาะ แต่ว่าก็ใส่กำลังคนหลายครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใส่คนหลาย
อุ้ยอย่าโลกเด้
ไปลงไป
ใจเด้
โอ้นตัวนั้น
แบบตัวนั้นน่ะ
ปลาตองกาย
โอ้ย
แต่ว่าปลาคอคือบ่ค่อยหลาย เนาะ
พอมีอยู่ตรงนั้นมันมันมันยืนอยู่
โอ้ใส่กำลังคนหลายเด้นี่
อืม
เอามาหาเมืองเรื่อยๆครับนี่ครับ
คุ้ม
มันสิคุ้มบ่คุ้ม <laughs> เนี่ยเมืองมันบ่ค่อยหลายปานใดเด้ ปลาคอบ่ค่อยหลาย อืม สิกำไรก็เลยขาดทุนลองเบิ่งครับ สูบตั้งแต่ตีห้าเพิ่นว่า
อ๋อ
ตีห้าตอนนี้จักโมงล่ะสองโมงเกือบสามโมงแล้วเนาะ
อืม
โอ้โหตัวนี้ตัวนี้
ตอนนี้แปดโมงห้าสิบห้า
โอ้ปลาดุกโอ้
ไหนไหนมา
หึ ถ้าเบิ่งตัวใหญ่กันตัวบิ๊กบิ๊ก โอนเอาขึ้นนะครับปลาพุ่นนะครับขนขึ้นเลยดึงขึ้นเลย ตัวนั้นคือจะเป็นปลาหน่อยเนาะ ปลาหน่อย โอ้สากะลึกคัก นี่ใส่ ใส่ถ้วยตักกันเลย ปลาดุกต้องใส่ถ้วยตักเอา เพราะมันตอดเจ็บเนาะ โอ้นี่นี่ โบมีทั้งหมกหอยมีทั้งเอา นี่
พอมีไปสอนหนังสือดอกเนาะ
โอ้
เด็กน้อยคุณเล่นหาหูเรา
เอาไทยพี่ก้อนไทย
เออโอ
เอาสองมือ
อ่าปะตองกายครับปะตองกายครับ
้ ปลาตองกาย
เออฮะปะตองกาย
โตใหญ่ๆ
โอ้ตายลูกข่อยล้น
ตัวใหญ่ๆ
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้สวยงามมากค่ะตัวใหญ่
ตัวเบิ่มเทิม ตัวจักบาขายถ้าขาย
ขายเป็นโลครับ
โลละเท่าไหร่
โลละแปดสิบ โลแปดสิบบาท
โลละแปดสิบ
โลละ
ค่ะ
โลละแปดสิบ
แปดสิบพอโลบ่นี่
ถึงอยู่มั้ง
เกือบโลเนาะ
น่ะแมน
บ่ถึงกับที่หน่อย
นี่เต้าอันนี้แซ่บเนี่ย
ไหม
เนาะ
นี่แมนปลาเนื้ออ่อนสาม
เออ
ปลาเนื้ออ่อนไป
ร้อยค่ะ
มันเป็นปลาเนื้ออ่อน
ไป ไปต้มไปแกง
ปลานางปลานาง
ปลานางโลละสามร้อย
เนี่ยตัวเนี้ย
ปลานางโลละสามร้อยพี่น้องนี่ปลา
โลละ
แซ่บตัวเนี้ยแซ่บ
นาง ครับ
อาจารย์ผมก็
นี่
โอ้พูดน่ะมาพ่อละบัดนี้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้สู้ละสู้ละจัมโบ้บู จัมโบ้แล้วอ้าวปุ้ยพ่อบอกจัมโบ้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้คันได้แบบนี้จัก สิบโตเนาะ อ้าวใส่เลยบาดนี้ นี่โอ้ยเกือบกระตาก พ่อจัมโบ้บัน เออพ่อกับสอบกระสอบทองคำละบาดเนี่ยกระสอบทองคำ แล้วอีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้ อ่าสุดยอดสุดยอด อ้าวเริ่มพ่อตัวใหญ่ครับพี่น้อง วนกบก็มีบ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยว กบกบโอ้โห กบ กบ โอ้ กบได้ละกบพี่น้องคน อย่ามันโดดลงน้ำเด้อนั่น ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อปลาไปแล้วเด้อนี่เด้อ พี่ มันไปพุ่นล่ะ นี่นี่นี่ เออ สอบพี่ยังล่ะ ปลาบ่ ว่าได้สอบทองคำ สี่ก็รวดไปยังอ่ะ โอ้ยปลาคอลงมาแล้วพุ่นอ่ะ เนี่ยเปิดเบิ้งครับ ในหันมียังตัว
เอ้ยสอบสองสามสาม
ไหน ปลาดุก กระสอบหยัง กระดูกงัวตัวนั้น
ออกมาไหนนะ
กระดูกงัว
กระสอบโยนมาแน่กระสอบน่ะ โอเค
เดี๋ยวลุงตัวหนึ่งลุง โอ้ บอกบิ๊กอีกแล้วพุ่นน่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย ไอ้ยา ครับครับ โอ้โห โอ้ หัวตัวใหญ่หลายตัวนี้
อันไหนอันนี้เลย
ปลาชะโดบ่นั่น
อ๋อ
ปลาคอ โอ้พ่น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 บักบิ๊กพุ่นน่ะ บักบิ๊กไปแล้วบักบิ๊ก นั่นเอาอีกแล้ว ไอ้ยาตัวใหญ่ เอาเบิ่งจากสาครับตัวใหญ่ครับ ชะโด ปลาคอบ่ ชะโด ปลาชะโด ชะโดชะโด เฮ็ดสมแซ่บเลยปลาชะโด กาฟิว จับปลาเป็นบ่
เป็นครับ
เออนี่กาฟิวเด้นี่ เจ้าของสาบ่กาฟิว โมแมน นะครับ
เดี๋ยว
โอ้กำลังเลือก บักหอย
นี่มาดูสิคะปากกาใหญ่น่ะเห็นไหม
ปากกาใหญ่แห้ง
นี่นี่นี่ตัวเดียวนี่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ปลาดุกโอ้ปลาดุกอะไร
บ่ไรมันสิแล้วคุณโด
มันจะคุ้มบ่ละบาดเนี่ย
มันก็สิบ่ค่อนข้างบ่คุ้มปานใดมันบ่ค่อยมีปลาคอปลาดุกเลย
บ่บ่บ่ค่อยมีเนาะ
มัน
โอ้อาจสิ เมื่อนี้อาจสิ
ลุกทุน
คล้อง อยู่ทุนเก่าเนาะ
จ้า
มันบ่ค่อยหลายปานใด
มันบ่ค่อยมีปลาคอปลาดุก
เออปลาคอบ่ค่อยหลายปานใด ถ้าปลาคอบ่หลายนี่ก็โอ้ เอา กำลังกำลังพ้นเนาะก็หลายเนาะ ชะโดบ่นั่น
แม่นนี่ค่ะปลาโดน้อย
โอ้ปลาโดหน่อยเด้อ โอ้ เอาเห็ดสมมึงได้เนาะ ปลาชะโด เดี๋ยวเอาไปร่วมกันครับหยังบัด
คุณครูก็จะแม่นย่านชุดบ่เปื้อนเนาะ
เออเอาเอาเอา ไป เฮ็ดไปเออ นี่ปลาปลานางเนาะ ปลาเนื้ออ่อน
ปลากดปลากดตัวนี้ปลากด
นี่ ปลากด
จ้า
นี่กบพร้อมแล้วนี่
กบตัวหนึ่งค่ะ
ไอ้กบตัวหนึ่งครับพี่น้อง กำลังคัดแยก ปลา ไปขายอยู่หน้าเสียวนี่เนาะ
จ้าไปส่งบอบอให้เขาละสีจะเกลือไปขายอยู่บ้านคุณล่ะ
โอ้ ก็ขายน้ำบ้านน้ำหนังก็ได้ เดี๋ยวนี้ปลาแห้งอึดเนาะ ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วครับหามมาแล้วตัวใหญ่ นี่เดี๋ยวกลับมานี่ล้างน้ำก่อนได้เนี่ย เออ ตัวใหญ่ก็ล้างน้ำออกซะก่อน สูบไปเรื่อยครับ เพิงสาละนี่ ใกล้สิแล้วล่ะ ขุดตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มาแล้ว ใหญ่ครับเริ่มมาแล้วครับนี่ครับ ปลาใหญ่นี่ โอ้มันร่วมกันเนาะปลาร่วม
ตัวนี้เดี๋ยวสอง
ปูนอาบิกอาบิก อาบิกอาบิก ดูดูอาบิกเลย โคโลโคโล
เหยียบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวบิ๊กยีตัวใหญ่หลายตัวอยู่ค่ะเชิญเลยค่ะโลร้อยยี่สิบสนใจไหมคะ
ร้อยยี่สิบ
ค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบเด้อพี่น้องเออ โว้ตัวบักใหญ่เลยร้อยยี่สิบครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับผม
มาเอาโรดเด้อร้อยยี่สิบ
เอาเทใส่ ตอนนี้เท
โอ้กันมีเวลาเฮ็ดนี่เนาะ นี่ตัวใหญ่คัดลอกคัดออกก่อน ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ตัวน้อยหลายบันได
แต่แต่ละรุ่น
แต่ตัวใหญ่ร้อยเศร้าเนาะ
ร้อยแปดสิบร้อยร้อยร้อย ร้อยเก้าร้อยเดียวร้อย แปดสิบ หกสิบเจ็ดสิบ
พุ่นนี่นี่โอ้บักวิกนี่ไหม
สองโล
ตัวนี้ประมาณสองโลเนาะ
จ้าโอ้
ตัวละสองโลได้นี่โอ้ยบักวิก
บิ๊กบึ้ม
โอ้
มาตัวนี่
เอาใกล้สิแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย สิ วางทุนนี่ละมั่งนี่เนาะ เอา ปลาอยู่ในน้ำเนาะ โอ้โหว่ามันหลายบ่หลาย ทุนในสาหลุมนี่กะนั่นจักโตน่ะ ตะเพียวจักโตนับเบิ้ง พอสองตัว โอ้ โอ้โอ้สิมีหลายเติบเลยนั่นน่ะ เล่นหลุมนั่น
เพิ่นลุกไปเอามา
คัดแยกออกไปเรื่อยๆ
เทื่อเฮามันก็สิข้านลงไปถามลำไหลนั่นน่ะ
อ่าล่าง น้ำให้สะอาด
ค่ะค่ะแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก็จังได้ไปขังไว้ค่ะ
เออ ไปขังไว้ นี่จับหางเลยเนาะปลาเนาะ จับหางก็อยู่เนาะ
จ้า
อืม นี่ค่ะจ้ะ
เออ
จ้า
ปลาเนี่ยเพิ่งกระเทลง ตัวใหญ่ใส่นี้
แยกเป็นสองลังไว้สอง
สองล่างโอ้ล่างกับเฮ็ดแบบพิเศษครับพี่น้อง ล่างเพิ่นโอ้ย เพิ่นกับประยุกต์เฮ็ดเอาเนาะ
จ้ามาอยู่ซื้อถังมาแล้วก็มาตัดออกเฮ็ดค่ะ
เออ โปวดปากกาก็มี
ค่ะ
ปลาเข็งบ่ค่อยหลายเนาะ
บ่
บ่มีปลาเข็งเลย
ก็เข่งหน่อยก็สิได้กิโลนึงนี่แหละอยู่น้ำหัน้
โอ ปลาเข็งบ่ค่อยมีพี่น้อง ยุ้มแหละยุ้มแหละ โอ้ กะสิ เบิ่งเพิ่นเก็บบ่แล้วดอก ถึงเวลาละ สิได้จรจากลาซะก่อนเด้อบาทเท่นี่ อืม โอ้มื้อนี้ ขายบ่แล้วเด้อขอให้โชคหมานเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
จ้า
ให้ขายให้ได้กำไร
ขอบคุณ จ้า
อ่าขอบคุณหลายๆที่ให้ มาถ่ายทำมื้อนี้
จ้า
พาพี่น้องเบิ่งปลา นี่แบบบ้านๆเฮาขอบคุณนะสวัสดีครับ
จ้
สวัสดี
อ่าติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย
า